เป็นไงคะที่รัก
ก็วันนี้รู้สึกว่า มีความแบบ เอ่อฮึกเหิมฮึกเหิมมากเลยนะครับวันนี้รู้สึกฮึกเหิมนะครับเหมือนแบบ เราจะได้แต่งงานนะครับแล้วเราก็จะได้เจอกับอ่าทั้งรุ่นพี่ทั้งผู้ใหญ่ของเราทั้งรุ่นน้องทุกคนในชีวิตทั้งหมด นะครับที่เรารักมากๆจะมารวมตัวในวันนี้นะครับเพื่อเราสองคนก็เลยรู้สึกว่าฮึกเหิมตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับผม
ค่ะของนิวก็ ตื่นเต้นมากเพราะว่ามันเป็นความฝันในวัยเด็กที่แบบเราจะได้แต่งงานอะไรเงี้ยรู้สึกตอนเด็กๆคือมันเป็นเรื่องที่ไกลตัวมากแต่แล้วก็มีวันนี้อะค่ะก็ตื่นเต้นสุดๆ
ฝันตั้งแต่เด็กเลยเหรอว่าอยากมีสามีอ่ะ
<laughs> ฝันว่าอยากแต่งงาน
ก็นั่นน่ะแหละ
ค่ะเป็นไงคะกว่าจะถึงวันนี้ได้ฝ่าฟันมีข่าวมีคราวอะไรมาหลายปีเหมือนกัน
ผ่านอะไรมาเยอะมากเลยค่ะกับผู้ชายคนนี้เนี่ย
ครับผม ผมไม่ได้ผ่านอะไรมาเลยครับผมสร้างเรื่องล้วนๆนะฮะ
ใช่ค่ะก็ดีใจที่มีวันนี้ค่ะ
ค่ะเห็นบอกว่าวันมั่นนี่โอ้โหซึ้งใจกันมากร้องห่มร้องไห้
ใช่ค่ะวันมั่นก็จะมีกับครอบครัวแล้วก็เพื่อนสนิท ก็วันมั่นเหมือนจะตื่นเต้นมากๆพอๆกับวันนี้เลยนะคะเพราะว่าเป็นการสวมแหวนแต่งงานแล้วก็จดทะเบียนสมรสเราสองคนจะตื่นเต้นมากตอนจดทะเบียนสมรสอะค่ะเพราะมันรู้สึกคืออะไรที่แบบเอ้ยจริงจังแล้วนะ
ใช่
ไม่ใช่เล่นๆแล้วนะ
ตอนตอนจดทะเบียนนี่แบบว่า มือสั่นเลยนะครับผมเหมือนประมาณจะไปกู้แบงค์สักพันล้านเลยนะครับตอนนั้น
แล้วพันล้านจริงไหมครับสินทรงสินสอดอะไรเงี้ยพี่เพชรจ้า
<laughs> ไม่ถึงครับไม่ถึงไม่ถึงครับ
ค่ะพอพอจะบอกได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้างสินสอด
วันนั้นน่ะเหรอฮะก็มีบ้านนะครับที่เพิ่งเอ่อซื้อแล้วให้เขาเป็นคนเลือกนะครับแล้วก็มีเงินสดกับเช็คเงินสดนะครับแล้วก็ทองครับ
ประมาณเท่าไหร่ครับพอจะตีมูลค่าได้ไหม
ไปบวกเองดีกว่าครับผมครับ
ค่ะแต่เจ้าสาวโอเคใช่ไหมคะ
โอเคค่ะอะไรก็ได้บ้านอยู่ง่ายๆอยู่แล้ว
ไม่หมดตัวใช่ไหมคะเจ้าบ่าว
เอ่อก็เหลือในบัญชีหลักพันนะครับผม ครับ
หมดไม่หมดก็เขาบอกนิวว่าอย่าทิ้งพี่ละกัน
<laughs>
สำหรับว่าบรรยากาศในวันนี้ครับเป็นอย่างที่เราคาดหวังไว้ไหมครับภายในงานแต่งที่จัด
เอาจริงๆนิวก็ยังไม่ได้เดินไปชมในงานเลยอะค่ะแต่ว่า
ฉันเห็นแล้วฉันเห็นแล้ว
จริงเหรอเป็นไงแต่แอบเห็นว่ามีแบบโอลาฟมีเอลซ่าอะไรอย่างเงี้ยก็แค่นั้นก็
ก็ก็ดีนะ
happy แล้วค่ะความใฝ่ฝัน
อ่า ก็ รู้สึกว่าตรงตามที่แบบว่าเราจินตนาการไว้ครับก็รู้สึกเหมือนแบบเข้าไปใน ใน ในเมืองนิยายเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับเข้าไปแล้วอบอุ่นอบอุ่นครับ
เรียกว่าธีมอะไรครับ มันเรียกธีม
ธีมอะไรคะ
อ่า นิวอยากได้เป็นแนวแบบอ่า Frozen แต่ไม่ใช่แบบในการ์ตูนเรื่อง Frozen นะคะให้มันเป็นเหมือนกับเมืองหิมะเป็นเมืองแบบเจ้าหญิงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ให้รู้สึกอบอุ่น
ค่ะ
โล่งใจไหมครับเพราะว่านิวเคลียร์จัดการเกี่ยวกับเรื่องงานแต่งแบบ คนเดียวเลย
ดูแลหมดเลย
ก็โล่งใจค่ะ ก็ได้ทางพี่วินเวดดิ้งเนี่ยแหละคอยช่วย เราก็เป็นคนตัดสินใจ
อืม
ตัวเองอะไม่ช่วยเลย
อ๋อผมไม่กล้าหรอกครับไม่อาบเอื้อมนะฮะเดี๋ยว ออกมาผิดคอนเซปต์ในงานเข้าเลยนะฮะใช่ครับ
วันนี้พี่เพชรจ้าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์อีกไหมครับ
เออเหอ
มีปะ
คิดว่าไม่มีนะครับผม <laughs>
อย่างที่ผ่านมาแบบมีคำสัญญาอะไรที่ให้ต่อกันไหมครับสำหรับวันหมั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืมมีไหม
ของตัวเองมีไหมเขามีแน่
ของนิวก็คือนิวเป็นคนซีเรียสเรื่องคำสัญญามากอะค่ะ แล้วก็ถ้าอะไรทำไม่ได้เนี่ยก็จะไม่พูด เดี๋ยวจะไปพูดในงานแต่งนะว่าจะสัญญาอะไรแต่ว่าสองคำสัญญาที่นิวเคยให้กับพี่เพชรจ้าตั้งแต่คบกันวันแรกจนวันนี้
ๆอ๋อ
เขาก็ยังทำได้นะ คือไม่โกหกกับไม่มีเรื่องคนอื่น
อืม
แล้วก็ สัญญาว่าจะทำต่อไปค่ะ
อืม
อืม
ดีมากลูกดีมาก ส่วนส่วนของผมเนี่ยก็เป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับแล้วก็รู้สึกว่าสนิทกับคุณพ่อน้องนิวเป็นการส่วนตัวนะครับแล้วก็รู้จักท่านมาเกือบเจ็ดปีก็เลยรู้สึกว่า ท่านเนี่ยรักนิวเหมือน หัวใจของตัวเองเลยรักนิวมากกว่าตัวเองอีกนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะสัญญากับ แฟมิลี่ของเขาหรือว่าตัวเขาเองเนี่ยก็คือว่า ก็จะดูแลนะครับให้เหมือนกับที่คุณพ่อดูแลเขาเลย คือไม่ต้องห่วงเลยนับจากนี้ไปนะครับถึงแม้ว่าจะห่วงได้แต่ว่า หายห่วงได้เหมือนมีคุณพ่อคูณสองมาอีกคนหนึ่งสบายแน่นอนครับคุณพ่อไม่ต้องห่วง
plan ฮันนีมูนอะไรอย่างนี้ล่ะครับของคู่เราได้มีการวางไว้ไหมครับ
คือเราไม่ได้อยากฮันนีมูนกันเลยอะค่ะ
อ๋อ
อยากจะแบบว่าปั๊มลูกปั๊มลูก
ทำลูกครับทำลูกครับผม มัน เจ็ดปีนี้คือเที่ยวเที่ยวทุกเดือนนะครับถ้าตามกันดูใน
<laughs> อืม
Instagram นะครับเที่ยวจะไม่มีเวลาทำงานแล้วนะครับก็ถึงเวลาแล้วครับ เปิดอู่ครับผม
ปรึกษาใครไหมคะในการปั๊ม
ปรึกษา จะมีลูกต้องปรึกษาใครด้วยเหรอฮะ
ปรึกษาฉันคนเดียว
เรา เราก็
อะไรอย่างนี้ว่าตรวจสุขภาพอะไรอย่างนี้
เพื่อนๆอะไรเงี้ย
ตรวจค่ะ
อ๋อ
ตรวจก็ไปตรวจสุขภาพ
เออ
นี่ก็ไปตรวจ
ครับ
ก็แข็งแรงค่ะ แข็งแรง
จะมีสักกี่คนเนี่ยฮะที่วางแผนไว้
คือตอนแรกเนี่ยอยากจะได้ห้าคน ครับ
สงสารมดลูกจัง
เข้าไปศึกษามาแล้วว่าถ้าผ่าน่าจะได้แค่สามอะไรเงี้ยครับก็ก็อาจจะสามครับ
ก็คือเอาแบบเต็ม limit เท่าที่จะได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เอาเท่าที่แบบทำได้
คนแรกคิดไว้ตั้งเป้าตอนไหนคะเป้าหมาย
ก็
ยังไงอ๋อเดือนหน้าครับผม กะว่าให้ติดเดือนหน้าเลยนะครับ
จะติดไหมเนี่ย
จริงปะเนี่ย
นี่เขาอยากมีมาก
ตอน ตอนนี้ที่บ้านมีแผ่นที่เขาไว้ตรวจ ที่แบบว่าวันไข่ตกมาเยอะแยะมากมายครับซื้อมาหลายสิบแท่งมากครับ
ลูกคนแรกอะค่ะเราอยากได้แบบ
ผู้ชาย
ๆอืมคือนิวอะไรก็ได้ค่ะแต่ว่าพี่เพชรอยากได้ผู้ชายคนแรกแบบครอบครัวคนจีนไงจะอยากได้ผู้ชาย
หลังจากนี้นะครับแบบวางแผนกันไว้ยังไงบ้างว่านิวจะทำยังไงต่อไปอะไรเงี้ย
ทำงาน หรือจะดูแลไปตลอดชีวิตไม่ต้องทำงานแล้วอะไรเงี้ย
เป็นแม่บ้าน
อืมของนิวอยากเน้นเรื่องเลี้ยงลูกเองค่ะ จะเลี้ยงเองอาจจะมีแบบพี่เลี้ยงคอยช่วยถือของถือของแต่ว่าอยากจะให้เวลาทั้งหมดเนี่ยเต็มที่กับลูก ใช่กับครอบครัว
ก็คือดูแล
ฮะเธอจะไม่ทำงานแล้วเหรอ
อ้าว
เธอยังโด่งดังอยู่เลยนะ
<laughs> ก็มีทำบ้างแหละแต่ว่าก็ลูกเป็นหลัก ค่ะ
ส่วนของผมเนี่ยก็วางแผนไว้ว่าแบบเอ่ออยากจะทำฟิตเนสนะครับโดยที่แบบจริงๆแล้วในปัจจุบันเนี่ยคุณแม่ส่วนใหญ่เขาก็ เหมือนกับคลอดแล้วก็อยากจะกลับมาหุ่นเช้งเหมือนเดิมคนนี้เขาก็น่าจะอยากจะหุ่นเช้งก็เลยวางแผนไว้คร่าวๆว่าแบบเออเดี๋ยวอาจจะเปิดฟิตเนสแล้วพอหลังคลอดเนี่ยก็ให้เขาไปเหมือนไปเป็นพรีเซนเตอร์ฟิตเนสซะเลย
อืม ก็ทานอาหารเสริมของนิวสิคะอาหารเสริมลดความอ้วนนะคะอีโซเลนนะคะ
โอ้โห <laughs> เออใช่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 
ค่ะเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวล่ะคะมีใครบ้างคะเพื่อนเจ้าบ่าว
อ๋อของนิวก็เซตเดิมค่ะเป็นเพื่อนอ่ายี่สิบคนเพื่อนสาว ในวงการก็จะมีเนยแจมพี่แย้น้องพายแอปเปิลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เพื่อนพี่เพชรก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งเลยค่ะรุ่นเป็นรุ่นพ่อหมดเลย
อะไร เฮ้ยคุณป้องณวัฒน์นี่พระเอกแถวหน้านะครับผม
<laughs> อ๋ออ๋อมีพี่ป้องพี่ท็อป
เออใช่
พี่ภูมิใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่อายุเพื่อนเจ้าสาวกับอายุเพื่อนเจ้าบ่าวต่างกันแบบโหเป็นรอบๆเลยเนาะ
อ่าใช่ใช่ ก็ก็ไม่แก่ขนาดนั้นนะ เขาก็ยังทำมาหาและกินได้อยู่ในวงการนะครับผม
อืม โอเคโอเคโอเค
แล้วแขกเห็นบอกว่าเยอะมากวันนี้แบบเตรียมต้อนรับอย่างดี
ก
อืม็
ที่ล่อนการ์ดไปถ้าเกิดมาครบก็น่าจะ ก็น่าจะเป็นพันกว่าคนอย่างเงี้ยครับแต่ว่าไม่ทราบว่าวันนี้อาจจะเป็น
ไม่ครบหรอก
วันตรุษจีนไม่รู้ว่าแต่ละคนมีใครติดภารกิจอะไรหรือเปล่าครับ
ใช่ ค่ะ
นิวคะถามชุดเจ้าสาวนิดนึงเห็นว่าจัดเต็มพอสมควรสำหรับงานแต่ง
จัดเต็มมากอยากให้เห็นมากเลยค่ะ
มีกี่ชุดยังไงบ้างคะ
ก็อันนี้เป็นชุดอ่าแถลงข่าวนะคะก็จะแบบเรียบๆโกโก้อะไรเก๋ๆหน่อยแล้วก็จะมีชุดเจ้าสาวชุดเจ้าสาวก็อลังอลังนิดนึงแบบ princess เจ้าหญิงอะไรเงี้ยแล้วก็ชุด after อย่างที่พี่เพชรบอกว่ามันแบบเป็นสีได้
ทั้งหมดน่าสามสี่ชุด
สามชุดค่ะ
ชุดใช่ไหม
สั่งตัดใหม่หมดเลยค่ะ
เห็นว่าราคาสูงมากเลยราคาเท่าไหร่
อ๋อ
เจ็ดหลักไหม
<laughs> ก็สูงอยู่
เจ็ดหลักไหมลูก
ไม่รู้เดี๋ยวรอดูเองดีกว่า
โอเค
ผมสิ้นมานานแล้วครับ เล็บกุดหมดแล้วฮะ
สิ้นเถอะ
ใช่ใช่ครับ จริงๆก็เอ่อ เหมือนกับหยุดหมดแล้วนะครับ ก็วางแผนว่าเอ่อชีวิตวัยรุ่นมันน่าจะหมดไปตั้งนานแล้วนะครับ พอแต่งงานก็วางแผนว่าเราจะมาเป็นหัวหน้าครอบครัวมากกว่า นะครับ ก็ตั้งหน้าตั้งตา หาเรียกอะไรหากินทำมาหากินเลี้ยงลูกนะครับ เลี้ยงออกมาให้ได้ดี ก็น่าจะเป็นแผนใหม่ของผม
อุ้มก็ย้ายไปอยู่บ้านพี่เพชรเลย
ย้ายค่ะย้าย
ต้องเตรียมตัวเป็นแม่ศรีเรือนไงคะต้องต้องดูแลสามีอะตื่นมาแต่เช้า
โห เนี่ยแอบเครียดตรงที่แบบเราทำกับข้าวไม่เป็นเลยอะ แล้วแบบรู้สึก แบบเวลา ไปบ้านเพื่อนเพื่อนพี่เพชรเงี้ยสาวๆก็จะทำกับข้าวให้หรือแม่พี่เพชรก็จะทำกับข้าวให้แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยฉันต้องไปเรียนเพิ่มไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีบ้างต้องไหม
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอก ไม่ต้อง
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันไม่อร่อยผมต้องกินอีก นะครับผมผมทำเองให้เขากินเองง่ายกว่าครับ ชัวร์กว่าครับ เราไม่อยากทำร้ายน้ำใจภรรยาครับ
แต่พี่เพชรทำกับข้าวอร่อยค่ะ
เออชินกับคำนำหน้าว่านางครับนิวเคลียร์เพราะเห็นว่ามีการจดทะเบียนสมรสไปแล้ว
confirm ก็โอ้โหจริงๆยังไม่ชินเลยอะเพราะคำว่านางนี่คือสมัยเราเรียนเราเขียนชื่อแม่เท่านั้นที่จะเขียนว่านางอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้กลายเป็นว่าเราต้องเขียนชื่อเราเป็นนางแล้วก็นามสกุลใหม่
เออ เออ
ก็แปลกๆดีค่ะแต่ก็เป็นความแปลกที่ก็รู้สึกดียิ้มยิ้ม
เข้าดีนะ นางหันษา ดีกว่านางสาวหันษา
เออ
เออ
อืม
ครับ
จ้ะ
มีอะไรจะขอบคุณไหมครับคนที่แบบติดตามชีวิตคู่เรามาอะไรอย่างเงี้ย
เชียร์มาตลอดญาติมิตรพี่น้องแฟนคลับ
อ่ะที่รักเลย
เขาก่อนเหรอ ก็จริงๆต้องขอบคุณนะครับเอ่อก่อนอื่นขอบคุณแฟนคลับก่อนก็แล้วกันนะครับ ที่ติดตามนะครับ แบบเกาะติดดูชีวิตเรานะครับ แล้วก็ลุ้นกับเรามาตลอด แล้วก็เอ่อเหนียวแน่นนะครับ ไม่ไม่ได้แบบไปหลงเชื่อนะครับ ตามแบบ ที่มีคนกล่าวหาหรือว่านู่นว่านี่นะครับ แล้วก็ตามเรามาจนถึงวันนี้นะครับ วันที่แบบเราสร้างความมั่นใจนะครับ ให้กับอ่าสองตระกูลนะครับ ที่เข้ามาผนึกเป็นตระกูลเดียวกันแล้วตอนนี้นะครับไงก็ฝากติดตามเราสองคนกันต่อนะครับ เชื่อว่า เอ่อน่าจะมีอะไรหนุกๆหลังจากนี้นะครับ เพราะว่าอยากจะสร้างทายาทมาสร้างสีสันอีกเป็นเพชรจ้าน้อย นะครับ
อ่าคนเดียวก็
จ้ะ
อะไรนะอะไรนะถามมาเลย
จริงๆรู้สึกไงบ้างคะจากการที่เปลี่ยนเป็นแฟนและเป็นสามีภรรยาคำว่าคำว่าสามีภรรยารู้สึกไงบ้างที่ต้องเรียกกัน
อืม ก็รู้สึกยังไงอ่ะรู้สึกรู้สึกดีค่ะรู้สึกว่าเขาเป็นของเราจริงๆแล้วใครที่กล้ามายุ่งอีกนี่ก็คือเลวมากๆแล้วเพราะว่าเราเป็นสามีภรรยากันแล้วนะคะ
อืม ตัวเองตัวเองตัวเองเล่า
inner ปะ
ตัวเองเล่าเรื่องไอ้นี่ดิเรื่องที่ไปช้อปปิ้งเสื้อผ้าที่ห้างอะ
อ๋อ อ
เรื่องเรื่องนั้นผมไม่ชินเท่าไหร่
อ๋อไม่ก็คือไปช้อปปิ้งคือปกติเวลานิวไปช้อปปิ้งนิวก็จะแบบไม่ให้เขาออกให้นิวจะซื้อเองใช่ไหมคะแต่ก็จะมีแบบลืมเอากระเป๋าตังค์ไปบ้างก็จะเอ้ยตัวเองยืมหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็ยืมแล้วก็คืนที่หลังแต่พอแต่งงานกันแล้วอะความความแบบความเคยชินนะคะก็เอ้ยตัวเองยืมตังค์หน่อยยืมตังค์หน่อยยืมสามพันยืมห้าพันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถามว่าเอ๊ะนี่เขายืมตัวเองไปเท่าไหร่แล้วนะเดี๋ยวพรุ่งนี้คืนให้แต่สักพักหนึ่งมันก็มารู้สึกได้ เอ๊ะนี่เราแต่งงานกันแล้วนี่เราไม่จำเป็นต้องคืนแล้วนี่ เออว่าเราไม่จำเป็นต้องคืนก็เอ้ยตัวเองเราแต่งงานกันแล้วเรากระเป๋าตังค์เดียวกันแล้วใช่ไหม
ครับผม
อ๋องั้นก็เขาไม่ต้องคืนนะเดี๋ยวช็อปเพิ่มเดี๋ยวช็อปเพิ่มเดี๋ยวไปนะนั่นนี้เพิ่ม
อาการที่แบบว่าเหมือนกำลังจะชักตังค์เนี่ยมันสะดุดนิดนึง แล้วก็ตอนแรกมีความคิดว่าปกติเออเดี๋ยวตัวเองดูโซนผู้หญิงนะเดี๋ยวพี่เดินโซนผู้ชาย โอ้โหซื้อไปเยอะเหมือนกัน ไว้ช็อปวันหลังก็ได้ พี่ไม่ซื้อไม่ซื้อละแล้วพอซื้อเสร็จปั๊บนี่ผมมีหลักฐานด้วย
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่สลิปครับผมไม่น่าเกลียดขนาดเก็บสลิป
อะไร
ไปไหนล่ะอ๋อพอซื้อเสร็จสมมติว่าครบ สามพัน อะไรเงี้ยนะครับ เขาจะให้คูปองมาช้อปปิ้งต่อได้นะครับผม จะแย่งคูปองจากผมไปอีกนะครับ ผมเริ่มรู้แล้วฮะชีวิตผมเปลี่ยนไปแล้วครับผม
ดีแล้ว
แล้วก็เลยไปปรึกษาคุณพ่อคุณพ่อเลยแนะนำอ่ะคุณพ่อน้องนิว วันหลังเนี่ยพอไปถึงหน้าร้านเสื้อผ้าผู้หญิงอ่ะบอกเขาเลยว่าเดี๋ยวอีกชั่วโมงหนึ่งเจอร้านกาแฟนะ
นั่นแหละค่ะก็เป็นแบบที่เปลี่ยนไปจากแฟนเป็นสามีอีกเรื่องหนึ่ง
อ่าใช่ก็รู้สึกว่าทุกอย่างเลยต้องดูแลเขาทั้งทั้งหมดเลยทีนี้ไม่ไม่มี moment ไหนที่จะไม่ได้ดูแลละต้อง cover หมด
เข้าชมรมเกรงใจเมียใช่ไหมคะ
โอ้ยผมนี่หัวหน้าเลยน่าจะเป็นนายก นายกเลยอ่ะนายกชมรมคนกลัวเมียนะครับก็ต้องให้ผมเลย
กับมีมีกงมีกราบเลย
โอ้โหไม่มีไม่มี
ไม่มี ไม่มีไม่มีขนาดนั้นเราก็ไม่ได้ดุขนาดนั้นเราก็ให้เกียรติเขา
โอ้ เออ
ใช่ไหมดุไหม
ใช่ไม่ไม่อ๋อดุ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 
นิวเคลียร์นิวเคลียร์ปิดท้ายหน่อยนะนี่พูดขอบคุณหน่อย
ค่ะก็ อยากจะขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนนะคะที่ติดตามเรามาตั้งแต่เริ่มแรกก่อนจะคบกันอีกคบกันแรกๆก็ยังมีพี่รูปจากพี่สื่อว่าเธอไปกับสาวมากมายโน่นนั่นนี่
ขอบคุณมากครับผม วันนั้นผมยังดูทีวีอยู่เอ้ยดูหนังอยู่ในเอ็มโพเรียมเลยครับ
ค่ะแต่พี่ๆก็ยังอยู่กับเราจนทุกวันนี้นะคะก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่เชียร์ไม่รู้เชียร์หรือเปล่าบางคู่ <laughs> บางคนก็เชียร์มาตลอดเนาะ
ก็ถึงม้วนนี้ก็ต้องเชียร์แล้วล่ะนะ
ค่ะก็อยากเป็นกำลังใจให้คู่เราตลอดไปนะคะถ้าเกิดมีภาพปาปารัสซี่อะไรเนี่ยก็ส่งมาให้หนูได้เลยนะคะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
เส้นทางนี้เดินลำบากแล้วเพชรจ้า ครับ
พี่ๆเขารักเขา ค่ะก็ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ